สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตมุมมองของตัวคริปโตต่อครับจะมาพูดถึงในส่วนของตัว Bitcoin นะครับหรือว่า บี ที ซี นะครับ ว่า วันนี้จะมีมุมมองหรือว่าไอเดียในการเทรดอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ผมได้อัปเดตไปแล้วในคลิปเมื่อวานนี้นะครับก็ ราคาเมื่อวานนี้ก็ ค่อนข้างก็เป็นไปตามแผนนะก็คือลงต่อมาแต่ว่ายังไม่ถึง target zone ที่ให้ไว้นะครับแล้วก็ราคาก็คือเด้งไม่ได้เยอะนะครับไม่ถึงเป้าที่ที่เราจะดัก short หรือว่า sell ซ้ำลงมานะครับ ประมาณนี้ ก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ มี มีกำลังใจในการทำก็อยากให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ชอบคลิปวิดีโอนี้อยากให้มีคลิปวิดีโอนี้ บ่อยๆก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะ เปิดพอร์ตนะครับเพื่อจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม กับกับทางช่องนะครับก็สามารถ อ่าเดี๋ยวผมบอกก็คือสามารถคลิกลิงก์ได้นะครับก็คือ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็คือเดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่มาดูมาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยที่ ที่มุมขวาของจอนะครับหรือหลังจบคลิปนะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเปิดบัญชีเพื่อเข้าร่วมกลุ่มนะก็คือเหมือนเดิมครับก็คือคลิกที่ ลิงก์ขวามือของจอตรงนี้นะครับเปิดบัญชีร่วมเทรดกับทางช่องกับทาง Exness นะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับก็เลือกเหมือนเดิมครับมุมซ้ายล่างกับมุมขวาบนนะเปิดคลิกคำว่าเปิดบัญชีนะครับเปิดบัญชี แล้วก็กรอกข้อมูลทำตามขั้นตอนนะก็จะมีให้ยืนยันตัวตนถ่ายบัตรประชาชนกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับก็ทำไปตามนั้นนะครับเสร็จแล้วพอได้เลขบัญชีแล้วก็ ถ้าอยากจะเข้าร่วมกลุ่มมาเทรดกับกับพวกเราเนี่ยก็ ทักแชทมาผมก็ได้ผ่านผ่านผ่านเพจก็ได้หรือว่าผ่านไลน์ส่วนตัวก็ได้เดี๋ยวผมจะแปะไลน์ส่วนตัวไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็วิธีการเปิดบัญชีด้วยนะครับ เทรด Forex ได้อะไรบ้างก็จะได้เทรดในส่วนของสินทรัพย์ทางการเงินไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะครับเหรียญที่ฮิตอย่าง Bitcoin Ethereum Litecoin Dogecoin บี เอ็น บี นะครับ เอ ดี เอ นะครับเป็นต้นแล้วก็ จะมีในส่วนของ สินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นน้ำมันนะครับหรือว่าจะเป็น แร่โลหะต่างๆน้ำเงินก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ตลาดหุ้นอเมริกาก็คือ Apple Google Facebook Amazon พวกนี้มีหมดนะครับแล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นจีนครับดัชนี A-share ห้าสิบนะครับก็มีให้เทรดเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาเปิดแล้วก็เทรดลงทุนกับเราได้นะครับ อ่ะอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเทรดเป็น forex นะครับในลักษณะของ future นะแต่อยากเทรดเป็น spot ก็คลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ เป็นการเปิดบัญชีกับทาง Binance นะครับ ก็คลิกคลิกไปที่ลิงก์ ถัดมาครับต่อจากเปิดบัญชีนะอันนี้คือเป็นการเปิดบัญชีกับทาง Bitkub นะครับ ก็กรอกข้อมูลอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านแล้วกดสมัครแล้วก็ทำตามขั้นตอนเหมือนกันครับ ข้อแตกต่างระหว่างตัว Bitkub กับตัว Exness เนี่ย ก็คือ Exness จะเน้นเป็น Exness จะเป็นแนว future คือสามารถเล่นได้ทั้งฝั่งขาลงแล้วก็ฝั่งขาขึ้นนะครับ ต้องวางเงินดีๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับการสร้างกระแสเงินสด ประจำวันนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Bitkub เนี่ยณตอนนี้คือเทรดได้แต่ฝั่งขาขึ้นก็เป็นแนว spot นะครับ ก็เน้นทำกำไรขาขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเหรียญที่เราซื้อมันมีการขึ้นเนี่ยเราก็จะได้ตังค์นะครับ ส่วนถ้าลงมาเนี่ยก็สามารถซื้อถือเก็บไว้ได้ เพราะว่าพอร์ตจะไม่ระเบิด อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง Bitkub กับ Exness นะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะสอบถามข้อมูลครับก็ เดี๋ยวผมให้ดูแผนเมื่อวานคร่าวๆก่อนนะว่าว่าพูดไว้แบบไหนบ้างนะคร่าวๆ เราจะดักเล่นหน้าหน้า short ก่อนนะ ส่วนหน้าหน้า buy ก็เดี๋ยวรอดูตรงนี้ ก็คือถ้าราคามีการดีดขึ้นไปเนี่ย อาจจะหาจังหวะในการเปิด short แถวนี้แล้วก็วาง cut ที่ high นี้ เพื่อลุ้นขายนะก็คือ โซนสีเขียวเนี่ยนี่นะครับ หรือว่าต่ำกว่ากรณีถ้าหลุดนะ เพราะฉะนั้น ก็แผนเมื่อวานก็ประมาณนี้ก็คือเราจะดักดัก sell นั่นแหละ แต่ว่าราคามันดีด rebound น้อยนะครับ ถามว่า follow เมื่อวานใคร follow ก็ได้แต่จะต้องทนมันมันลงเพราะมันลงเป็น มันค่อยๆ sideway ลงครับ ลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นมันก็จะอึดอัดหน่อย แต่ก็เกือบถึงเป้านะครับ เกือบถึงเป้า อ่ะทีนี้มาดู อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดบัญชีหรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมก็คือคลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ กดแสดงเพิ่มเติมนะตรงนี้ กดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะใต้คลิปนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเปิดบัญชี ก็คลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะ เปิดบัญชีกับทางช่องเพื่อรับแผนการเทรดนะเป็นของ โบรกเกอร์ Exness นะครับ แล้วก็วิธีการเปิดถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจก็คือไปดูลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ เป็นวิธีการเปิดบัญชี นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้า Exness เดิมอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยาก อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม หรือว่าร่วมกันเทรดด้วยกันเนี่ย ก็แจ้งติดต่อแชทไปหาเจ้าหน้าที่นะครับ ติดต่อโอนย้ายประมาณ สาม วันทำการนะ แล้วก็จะมี เมลแจ้งให้ท่านเปิดบัญชีใหม่นะครับ โดยแจ้งหมายเลข ไอ ดี ใหม่ หมายเลขนะครับ หนึ่งหนึ่งหก สามหนึ่งสามแปดสาม หมายเลขนี้นะครับ แจ้งย้ายมานะครับ แล้วก็ติดต่อทักแชทมาผมได้เพื่อดึงเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเปิดกับทาง Bitkub ก็ก็ได้เหมือนกันนะ ใครที่อยากเปิดกับทาง Bitkub ก็แจ้งผมเข้ากลุ่มไลน์ได้เหมือนกันนะ ก็เลือกเอาว่าจะเทรดช่องทางไหนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาที่ตรงนี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู มุมมองของการเทรดวันนี้ ก็เดี๋ยวให้ดู แผนของเราเมื่อเช้าก่อนครับ ก็คือเป็นแผนจากจากในกลุ่มนะครับ อ่ะ ในกลุ่มเนี่ยผมก็ได้ส่งแผนไปช่วงเช้านะประมาณ ประมาณ ประมาณช่วงเก้าโมงเนี่ย ประมาณช่วงเก้าโมงเนี่ยครับ เวลาประมาณเก้าโมงตรงนี้นะครับ ก็ แผนของเราคือเราจะดัก เล่นหน้า เล่นหน้า sell นะครับอ่ะโทษครับเล่นหน้า buy นะครับ เนี่ยที่โซนเนี่ย นี่ก็คือแผนเมื่อเช้านะ ก็คือเป้าขายก็คือลุ้นใกล้ๆ หัวตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นครับ อ่ะนี่ แผนช่วงเช้าของเราก็ใครรับมาก็ได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกช็อตช็อตหนึ่งที่มันย่อมาตรงเนี้ย ก็คือโซนเป้าที่เราลุ้นขายคือประมาณตรงนี้ ก็ได้ ที พี กันไปนะครับสำหรับรอบเช้าส่วนรอบเย็นก็เดี๋ยวรอ รอดูทีว่าจะเข้าหน้าเทรดไหมนะครับ ประมาณนี้ก็ใครอยากได้ในส่วนของการแจ้งเตือนแบบนี้ก็ อันนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยง ก็สมัครเปิดบัญชีเข้ามาเยอะๆนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ ในส่วนของ การบ้านเหรียญอื่นนะครับผมก็มีการอัปเดตไปแล้วในในในหน้าเพจ Facebook นะครับก็ มีส่วนของการบ้านของตัวไลคอยนะครับอันนี้เป็นจากคลิปเมื่อวันที่ห้านะครับ ใครได้ดัก sell มาตามแผนตรงนี้นะครับเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะได้ขายอยู่นะเนี่ยโซนเนี้ย ไปดูภาพหลังจากนี้ครับ เนี่ยไลคอย เนี่ยใคร sell มาที่ผมบอกเนี่ยก็ได้ขายแล้ว อันนี้ราคา retest น่าจะ retest เพื่อ sideway หรือลงต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงอัปเดตช่วงวันเสาร์ที่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญอื่นๆก็ตัว เอ ดี เอ ก็ตามแผนเหมือนกันนะเนี่ยราคาก็ดีขึ้นไปชนโซนนี้นะครับแล้วก็ร่วงอ่ะอันนี้ก็คือเป็นภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านะครับ ไปดูภาพหลังจากนี้ครับเนี่ย ราคาก็ ขึ้นมาถึง target อ่ะเป็นถึงแนวต้านที่ผมให้ไว้มีแลบไปนิดนึงนะแต่ว่ายังไม่ถึงโซนที่ผมให้ให้ เอส แอล นะ หรือว่าคัตเนี่ยแล้วราคาก็ร่วงตามแผนเลยใคร ใครเข้าก็ น่าจะได้กันอยู่นะ เอ ดี เอ ชุดนี้ ไลคอยด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของ Binance Coin นะเนี่ยผมก็ให้ดัก sell โซนนี้นะครับตอนนี้จริงๆก็เป็นแผนหน้า buy เรา buy กันมาก่อนแล้วนะตรงเนี้ย ราคาขึ้นมาตรงนี้เราก็ดัก sell นะตอนนี้ราคาลงมาถึงโซนนี้แล้วอาจจะไปดูกราฟ อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่เรา buy กันมาเราก็ได้ช็อตนี้ใช่ไหมถ้าเรา sell มาก็ได้ช็อตนี้อีกก็ได้ทั้งขึ้นทั้งลงเลยสำหรับ Binance Coin นะค่อนข้างค่อนข้างตรงเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ เปิดบัญชีแล้วก็สมัครเข้ามาร่วมอยู่ในกลุ่มด้วยกันเยอะๆนะครับก็จะได้มีมุมมองหรือว่า อยากดูเหรียญอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยนอกจาก Bitcoin ก็มีเหรียญอื่นให้ท่านเทรดนะครับถ้า ถ้าท่านสนใจนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเทรด Bitcoin นี่แหละ นะครับเหรียญอื่นก็ ก็ แล้วแต่แล้วแต่ถามนะครับประมาณนี้ อันนี้มาดูแผนของวันนี้กันหน่อย อ่ะ แผนของวันนี้นะครับก็คือจริงๆเราจะ ดัก sell ที่โซนโซนสีแดงนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เป็น sell เป็นดัก sell โซนที่น่าสนใจแล้วก็วาง cut อาจจะเป็นโซนสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป้าขายก็คือใกล้ๆ low เดิมหรือว่าต่ำกว่านะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดู detail เดี๋ยวผมพูดอีกรอบหนึ่งอันนี้พอดีเห็นราคามันขึ้นมา ขึ้นมาชนแล้ว ก็คืออย่างน้อยถ้าวันนี้มันอาจจะเป็นกรอบ sideway เนี่ยตรงนี้จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจในการ sell หรือว่า short นะครับเป้าขายคือใกล้ๆ low เดิมก่อนถ้าหลุดตรงนี้มีโอกาสที่ราคาจะลงมาโซนสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็ โซนสีเขียวตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีแท่งเทียนกลับตัวเนี่ย เราจะ buy กลับขึ้นไปได้นะครับเป้าขายก็อย่างน้อยก็คือโซนนี้หรือว่าลุ้น new high กรณีถ้าเกิดว่ามันเป็น wave ห้า นะครับแต่ว่าชุดนี้ผมว่าถ้ามันลงมาเนี่ย มันน่าจะเป็นแค่ขาขาแรกของคลื่นสี่นะถ้าเกิดว่าชุดนี้เป็นคลื่นย่อยอันนี้ยังไงเดี๋ยวผมผมไล่อีกทีหนึ่งนะครับว่า ว่าเป็นมุมมองไหนที่เราตามกันอยู่ นะครับ หน้า buy ก็คือเล่นโซนนี้วาง cut ก็คือโซนน้ำเงินตรงนี้นะครับถ้าใครจะจะเล่นนะครับ ตอนนี้หน้า sell มาแล้ว <coughs> ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดู มุมมองสถานะคลื่นกันบ้างนะครับ จริงๆก็คือวันนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเนี่ยก็มองว่าอาจจะย่อลงมาถ้ายังไม่หลุดก็อาจจะแค่ sideway อยู่ในกรอบเนี่ยก็ก็เทรดในกรอบนี้ไปก่อนแต่เมื่อไรก็ตามที่ราคามีการ confirm หลุดตรงเนี้ย นะครับ เราจะได้ เป้า target zone ตรงนี้นะครับแต่ลงมาตรงเนี้ยมันก็จะมีการดีดสู้ก่อนนะตรงเนี้ย เนี่ยแล้วค่อยลงแบบเนี้ย ประมาณเนี้ยเราอาจจะกลับทิศขึ้นถ้ากรณียังยังยังไม่จบนะอันนี้มาดู ในส่วนของทรงคลื่นกันบ้าง ในส่วนของทรงคลื่นนะครับ เดี๋ยวดู indicator กันก่อนนะครับ อันนี้เป็นมุมมองเก่า ก็ถ้าเราดูจากไล่จาก day ไปนะ ถ้าดูจาก day เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ก็คือเป็น สัญญาณที่ไม่ค่อยดีก็คือ overbought ไม่ผ่าน high นะ ก็ เดี๋ยวถ้า confirm ว่าลงเมื่อไหร่ก็อาจจะมีการ ลงแรงๆสักรอบหนึ่งนะ ต้องมีการย่อก่อนเพื่อเพื่อจะฉีดตัวขึ้นไปใหม่นะ ถ้าเกิดว่าชุดนี้จบแล้วนะ มุมมองเคสแรกในภาพใหญ่ของ expanding ถ้าใครจำได้ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าดู time frame สี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะลงมา oversold แล้ว ผมคิดว่าชุดนี้ถ้า ถ้าเล่นเล่นเล่นแล้วตรงนี้แล้วไม่ผ่าน high เนี่ย มีโอกาสลงเล่นย่อรอบของสี่ชั่วโมง oversold ชุดนี้นะ ของคืนนี้ มันเป็น oversold ยก low อาจจะมีดีขึ้นไปตรงนี้นะครับหรือสูงกว่า ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ time frame สี่ชั่วโมง ก็คิดว่าน่าจะเล่นในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงแหละ นะครับ ถ้าลงมาชุดนี้นะ แต่ลงมาชุดนี้ไม่ควรหลุดไม่ควรหลุดแนวนี้นะ ถ้าหลุดแนวนี้มันจะลงได้ลึกกว่านะครับ ก็ก็เลยคิดว่ามันขาแรกน่าจะมาพักแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยดีขึ้นไป แล้วค่อยอาจจะลงมาจริงๆตรงนี้ แล้วค่อยขึ้นหรืออาจจะจบแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไปไล่ไล่เรียงกันอีกทีนึงนะตอนนั้นนะครับ อันนี้คือสี่ชั่วโมง ถ้าสองชั่วโมงก็ตอนนี้ oversold ยก low นะ ซึ่งชุดนี้อาจจะดีขึ้นไปให้สองชั่วโมง overbought ก่อนก็ได้ มันก็จะมีโซน sell อยู่ตรงแนวที่ผมให้ตรงนี้แหละ เนี่ยถ้าตรงนี้อาจจะทำให้สองชั่วโมง overbought ได้ ยิ่งถ้าไม่ผ่าน high นี้ยิ่งดีเลยนะมีโอกาสที่จะ ดึงให้สองชั่วโมงลงแล้วก็สี่ชั่วโมงลงได้นะครับ ซึ่งตอนนี้หนึ่งชั่วโมงก็ หนึ่งชั่วโมงก็ ถ้าถ้าขึ้นไปเนี่ยอาจจะมี divergence ได้นะชุดเนี้ย ปึ๊บ เนี่ย อาจจะได้เล่นอย่างไรก็น่าจะเล่นได้เล่นรอบย่อหรือรอบ sideway แล้วชุดนี้นะถ้ายังไม่ผ่าน high นี้นะ ผมมองว่าณณจุดที่ผมให้เมื่อสักครู่เนี่ยน่าสนใจนะครับก็ก็ลองไป หาจังหวะเข้าดูนะครับ สามสิบนาที เหมือนกัน อันนี้ตอนนี้ราคามีการเทมาอะไรไหม สิบห้านาที จุดนี้มันจะเป็นการเล่นใน time frame เล็กอยู่นะครับ ก็เมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเกิดว่าราคา อ่าคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ใช้สายนะมีการเปลี่ยนเทรนก็คือถ้ามันจะลงนะราคาต้อง confirm ในการหลุด หลุด low นี้เพื่อไปหา target zone อันนี้ผมไม่ใช้ภาพนี้แล้วกัน ถ้ามันจะลงนะครับ ถ้ามันจะลงนะครับราคาควรไปหา target zone ด้านล่างตรงนี้ได้ก็คือจะต้องหลุดตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าหลุดตรงนี้ อาจจะมีการดีดสู้ของ time frame เล็กเนี่ย เราก็ค่อยดัก sell โซนนี้แล้วค่อยถ้าเกิดว่ามันหลุดแล้วนะ confirm หลุดแล้วนะ รอราคาดีขึ้นมาแล้วค่อยเปิดหน้า sell หรือว่า short ซ้ำเพื่อมาหา target zone ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ตรงนี้ก็ run มาได้นะค่อยๆแบ่ง take profit นะครับลดกำไรไป นะครับ ประมาณนี้ ส่วน หน้า buy ถ้าลงมายังไม่หลุดโซนนี้ ที่ผมให้เมื่อเช้าก็ มีโอกาส sideway อยู่อย่างนี้นะครับ ก็เป็นการเล่นลงซื้อขึ้นขายไปก่อน แต่เมื่อไรก็ตามที่ราคา confirm หลุดตรงนี้ จะมีเป้าลงด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่ามันน่าจะ sideway นะครับ แต่ว่าเป็น sideway เพื่อลงต่อนะครับ ก็คือคิดว่าน่าจะยังไม่เบรกโซนนี้หรอก นะครับ ก็ ลองหาจังหวะดูนะครับ วาง cut ที่ที่ตรงนี้เลยก็ได้นะ หรือว่า จะเผื่อจุด cut ไปตรงนี้นะครับ ก็ได้ ลอง เอ็ม เอ็ม เงินดีๆครับ ส่วนหน้า buy ก็รอดูโซนนี้ แผนก็มีมีประมาณนี้ ก็หวังว่าจะ เป็นไอเดียในการเทรดของพี่ๆน้องๆนักลงทุนทุกท่านได้นะครับ ก็ขอให้ อ่ะเดี๋ยว ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับใครที่อยากเปิดบัญชี ก็ ดูที่ ลิงก์ ที่ใต้คลิปได้ตรงนี้นะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือตรงนี้ กดแสดงเพิ่มเติมนะก็คือรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเข้ามาดูได้ นะครับ ประมาณนี้ก็ อยากให้เข้ามาเปิดแล้วก็เข้ามารวมกลุ่มกันเยอะๆนะครับ ก็ขอให้โชคดีในการเทรดทุกท่านครับ ขอบคุณครับ